Got cash, I ain't got cash, but I got you, baby. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I
ตลาดซื้อขายนักเตะรอบฤดูหนาว มกราคม 2026 กำลังจะเปิดฉากขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า 1 มกราคม 2 กุมภาพันธ์ 2026 โดยมีประเด็นที่น่าจับตามองและข่าวลือที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ดังนี้ครับ 1. ข่าวลือและดีลที่น่าจับตามองในพรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีกปีนี้ดูจะคึกคักเป็นพิเศษ เนื่องจากหลายทีมต้องการเสริมทัพเพื่อเป้าหมายที่ต่างกัน อาร์เซนอลมีข่าวว่าเตรียมงบประมาณก้อนโต ราว 175 ล้านยูโร เพื่อเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังและตัวรุก โดยมีเป้าหมายคือ คริสเตียนนอร์การ์ดและอันตวนเซเมนโยของบอร์นมัธที่กำลังฟอร์มแรง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาปล่อยโจชัวเซิร์กซี มีข่าวกับเอซีมิลานและโรม่า และอาจส่งคอบบี้เมนูออกไปยืมตัว มีไบรตันและนาโปลีสนใจ เพื่อให้ได้ลงสนามต่อเนื่อง ส่วนขาเข้ามีชื่อของมาร์คเกฮี พาเลสอยู่ในข่าย ลิเวอร์พูลยังคงต้องการเสริมความแข็งแกร่งในเกมรับ โดยเล็งมาร์คเกฮี และนิโก้ชลอตเบก ดอร์ทมุนด์นอกจากนี้ยังมีข่าวเชื่อมโยงกับกองหน้าอย่างอันตวนเซเมนโยด้วย เชลซีเน้นไปที่การเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังและกองกลางตัวรับ เพื่อเป็นแบ็กอัพให้กับไคเซโดและเอนโซ แม้จะมีข่าวว่าอยากรอถึงซัมเมอร์ แต่หากมีปัญหาอาการบาดเจ็บ อาจต้องขยับตัวทันทีในเดือนหน้า 2. ขยับตัวในลีกยุโรปอื่นๆ เรอัลมาดริดมีการยืนยันเบื้องต้นว่า เอนดริก กองหน้า ดาวรุ่งชาวบราซิลเตรียมย้ายไปร่วมทีมโอลิมปิกลียงในรูปแบบการยืมตัวเพื่อหาโอกาสลงสนามและรักษาตำแหน่งในทีมชาติบราซิลสำหรับฟุตบอลโลก 2026 นอกจากนี้ยังมีข่าวลือเรื่องการดึงตัวอิบราฮิมาโกนาเต้หรือมาร์คเกฮีเข้าไปเสริมเกมรับ เอซีมิลานกำลังเจรจาคว้าตัวนิโคลัสฟูลครุกกองหน้าทีมชาติเยอรมันจากเวสต์แฮมเพื่อมาเติมความเก๋าในแดนหน้า และมีข่าวลือกับอลิซอนเบเกอร์ผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลด้วย บาร์เซโลนายังคงให้ความสนใจนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญาอย่างโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ที่อาจย้ายไป MLS ชิคาโกไฟในอนาคตทำให้ทีมต้องมองหาตัวแทนในระยะยาว 3. สถานการณ์นักเตะฟรีเอเย่นต์หมดสัญญาซัมเมอร์ 2026 นักเตะกลุ่มนี้จะสามารถเจรจาย้ายทีมล่วงหน้ากับสโมสรต่างแดนได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมนี้ทันทีทำให้เป็นที่หมายปองของหลายทีม 1. ดาโย อูปาเมกาโน บาเยิร์นมิวนิก 2. มาร์คเกฮี คริสตัลพาเลส 3. อิบราฮิมา โกนาเต้ ลิเวอร์พูล 4. แบร์นาโด ซิลวา แมนซิตี้ สรุปภาพรวมตลาดหน้าหนาว 2026 ตลาดรอบนี้จะเน้นไปที่การย้ายเพื่อโอกาสไปฟุตบอลโลก 2026 เป็นหลัก นักเตะที่ไม่ได้ลงสนามสม่ำเสมอ จะพยายามขอย้ายทีม แบบยืมตัวหรือขายขาดเพื่อทำผลงานให้เข้าตากุนซือทีมชาติตนเองครับ